สวัสดีครับ ชาวริวและชายเฟซบุ๊กทุกท่าน อันนี้คือคลิปที่2นะครับ ที่จะมาเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับโรคเบาหวานครับ คลิปนี้จะมาเล่าอาการพวกอาการเริ่มแรกนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เป็นโรคเบาหวานนะครับ ถ้าคุณมีอาการอย่างนี้ รีบไปตรวจครับ อาการมันจะต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่เราบอกไปแล้วว่าอาการคอแห้งแห้งแห้งมากครับ แห้งคือไม่มีน้ำสักหยด ไม่มีน้ำลายสักหยดในคอหรือในปากเรา และก็2ก็คือลุกฉี่บ่อยกลางคืนนะครับ กลางคืน และที่3คือดื่มน้ำครับ น้ำนี่เหมือนกินตลอดเวลา ต้องกินตลอดเวลา ขวดน้ำนี่ไม่ได้ว่างครับ กินตลอดเวลา แล้วก็อาการที่4ตัวเรามันจะเหมือนอะไรวิ่งผ่านอยู่ในตัวครับ เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ มันเป็นวุบวุบวาบอยู่ในตัวนะครับ เหนื่อยครับ เหนื่อย แล้วก็อาการที่5คือเหนื่อย เหนื่อย เหนื่อยนี้เหนื่อยขนาดไหนคือเหนื่อยจนลุกไม่ขึ้นครับ เหนื่อยคือต้องนอนนอนนอนกินน้ำนอนกินน้ำตลอดเวลา เหมือนยกหัวไม่ขึ้นนะครับ อันนี้คืออาการที่5นะครับ ถ้าคุณมีอาการทั้งหมดนี้นะครับ ให้ไปรีบไปตรวจนะครับ ก่อนมันจะสายเกินไป ผมไม่รู้ว่าตัวเองเป็นขับรถไปครั้งแรกเลยที่รู้ว่าตัวเองเป็นขับรถไปพัทยา ไปทำอะไรก็เหนื่อยไปหมด ไม่มีแรงมือนี่ไม่มีแรงจะถอนแม้หญ้าต้นเดียวครับ คิดดู มือไม่มีแรง ขับรถไปจะเล่าประสบการณ์ให้ฟังครับขับรถไปพัทยาครั้งแรก ที่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นนะครับ เหนื่อยแบบเหมือนลุกไม่ขึ้นนะครับ แต่ขับรถไหวนะครับ ขับรถไหวตอนนั้นขับรถยังไหวอยู่ ไปถึงพัทยาประมาณ1อาทิตย์ แต่ทำอะไรไม่ได้ครับ คือไม่มีแรงมือไม้ไม่มีแรง ครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าผมจะมาเล่าประสบการณ์จริงให้ฟังว่าทำไมถึงทุกคนต้องไปตรวจโรคเบาหวานครับ เจอกันคลิปหน้าครับ